สวัสดีค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะคะค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ค่ะก็ขออนุญาตเอ่ยถึงกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุ นะคะค่ะมีท่านหนึ่งที่สอบถามมา ค่ะในกระทู้ว่าเกิดเดือนมีนาคม 2505 ท่านทำเรื่องค่ะท่านทำเรื่องขอรับเบี้ยยังชีพคนชราหรือผู้สูงอายุ ทำเรื่องในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ค่ะและท่านก็ถามต่อว่าจะได้รับเงินคนชราเมื่อไหร่ ค่ะผอ.น้อยมีคำตอบเลยนะคะค่ะกรณีที่ท่านที่สอบถามมานะคะท่านบอกว่าเกิดเดือนมีนาคม 2505 ค่ะตามจริงแล้วท่านถ้าท่านลงทะเบียนตั้งแต่ ปีงบประมาณที่แล้วก็คือปีงบประมาณ 2564 ค่ะป่านนี้ท่านคงจะได้รับเดือนแรกก็คือเดือนเมษายน 2565 นะคะค่ะซึ่งในคำถามท่านบอกว่า เกิดมีนาคม 2505 และท่านมาลงทะเบียนในเดือนกุมภาพันธ์ ค่ะ 2565 ถามว่าเสียเวลาไหมเสียเวลานะคะค่ะเสียเวลาไปก็คงจะไม่กี่เดือนนะคะตอนนี้ท่านอายุครบ 60 ปี บริบูรณ์แล้วนะคะท่านลงทะเบียนเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพเดือนแรกค่ะก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ซึ่งเป็นปีงบประมาณ 2566 นะคะค่ะก็คงจะชัดเจนกันแล้วค่ะก็เน้นย้ำกันเลยนะคะช่วงนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบต.หรือสำนักงานเขตนะคะยังเปิดรับลงทะเบียนในช่วงที่2เปิดไปจนถึงวันที่30 กันยายน 2565 นะคะค่ะยังเปิดรับลงทะเบียนอยู่เพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดก่อนวันที่2 กันยายน 2506 ท่านสามารถไปลงทะเบียนได้เลยนะคะ59 ปีในปีงบประมาณนี้จะครบ60 ปีในปีงบประมาณหน้าค่ะครบ60 ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพกันเลยนะคะค่ะอย่าให้เสียสิทธิ์อย่าให้เสียสิทธิ์กันนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนกันแล้วสำหรับท่านที่สอบถามผ่านกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุว่าเกิดมีนาคม 2505 ลงทะเบียนในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 จะได้รับเงินคนชราในเมื่อไหร่ค่ะผอ.น้อยตอบตอนนี้เลยก็คือท่านจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพคนชราตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ซึ่งเป็นปีงบประมาณ 2566 นะคะค่ะเป็นต้นไปนะคะค่ะก็อดใจรอกันสักนิดหนึ่งค่ะก็คง หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟังกันทุกท่านกันนะคะหรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมผ่านคอมเมนต์นี้มาได้เลยค่ะ ส่งวันเดือนปีเกิดมานะคะค่ะท่านใดที่สอบถามในเรื่องสิทธิสวัสดิการหรืออะไรนะคะที่สงสัยค่ะก็ผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบนะคะอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ